คือข้าวคลุกกะปิอะแบบว่าราคาเจ็ดสิบบาท แต่ว่าข้าวกะเพราอะทุกคนมันห้าไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้
Vlog แบบนี้เขาเรียกว่า get ready with me ปะ
เย้คำถามเหมือนคนแก่ไม่เคยดูเหรอไอ้เหี้ย
ใช่
กดปุ่มปุ่มวิ่งไปปุ่มวิ่งไปปุ่ม
Help Help me please เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่
อีกกี่โมงอะ
ประมาณสองสามชั่วโมง ไป on tour น้องอะไรอะน้องอะไรอะไม่เห็นอะ
เพราะว่า เอาหมวกไหม
เออดูนี้กันบ้างน่ารักมาก
เอ้ยดูดู
ผ้าบันแปลว่าอะไรวะ เนี่ยนะผ้าบัน
เราเข้ามาดูอะไรกันดีกว่าทุกคน
เข้าไปชมก่อนได้นะคะ
ฉีดสเปรย์ให้หน้าชุ่มชื้น
กูหลับตาทำไมวะ กูหลับตาทำไม
ต้องทำอะไรอีกนะ
แกถ่ายมือทำไมวะ
ไม่ถูก เนี่ยสิ่งนี้แหละกูเอาไปเลย
มีไหม มีแกห้อยกระเป๋าปะ
ตัวมันแตก แต่มันแตก แบบแตกง่าย ได้ไมค์วอลซอสกี้มาแล้วก็เลยเอาตัวนี้มาใช้มาฉีดใช้
ได้ไอ้ตัวสีฟ้าตัวสีฟ้ามันชื่ออะไร
เจมส์สลิแวน
ใช่ครับที่มันยังขึ้นขึ้นล่าง ก็น่าจะได้
หน้ากูอย่างเอื่อยเลย
ตอนแรกผมนึกว่า
กลัว
ผมก็นึกอย่างนั้นแต่ว่า อะไรนะแต่ว่า อี วี อันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นตู้ของ
ไม่ค่อยดีป่ะ
แรงจีอันนี้ก็คือปุ๋ย
ไหวตู้ด้วยนะ
นี่ทุกคน energy energy
ก็กู energy มานานแล้วนะ
energy
ใครบอกว่านั่งรถมาหกชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้ อยากนั่งเครื่องบินฝนตก มาเพชรบูรณ์แบบฝนตก
แย่อยู่นะ
ดวงไม่เคยเข้าข้าง
ฝนตกแดดออกเนี่ย
อือหือ
แล้วก็เพอร์สโลไปเลยจ้า
อันเนี้ยน่าจะเป็นข้อข้อสรุปแล้วนะว่ามันคือหมอกหรือคือควันหรือคือฝนหรือพี
ฝนต
เอ็ม
หรือมันคือฝน
ก มันคือฝน
แต่ข้อดีฝนตกคือเราจะได้เห็นหมอกแน่นอน
อืม
แต่เราจะตื่นมาเห็นหมอกจริงเหรอ
กลางคืนก็น่าจะเห็นอยู่อะไรแบบไรๆอ่ะ
ไปไหนอ่ะ ที่รัก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม <laughs> ไม่เหนื่อยเนาะ ไปที่พักกันเถอะทุกคน
เขาจะขึ้นมาได้ไง
หายไปอาบน้ำล้างหน้ามาค่ะ คือถึงที่พักประมาณ ตอนนี้ หนึ่งทุ่ม ประมาณนั้น
ค่ะเราก็อยู่ที่อาหารไม่ใช่อาหารอะไร ครัวนครปฐมนะคะแล้วเราก็งง
เอ้า แล้วเราอยู่ไหนวะ
ครัวนครปฐมเราอยู่อันนี้ที่ไหนนะ
เพชรบูรณ์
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 สรุปคือครัวที่ไหน
วันแรกอะเหรอ
นครปฐมเพชรบูรณ์สาขาเพชรบูรณ์ แล้วแบบเรางงมากคือข้าวคลุกกะปิอะแบบว่าราคาเจ็ดสิบบาทแต่ว่าข้าวกะเพราอะ ทุกคนมันห้าไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้
เลาะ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 ต้มยำปลาคังทุกคนราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยบาทเรางงมากเลยทุกคนที่นี่ติดแกรมมากอะค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้
อ่ะมึงดูดูลาบูบูฟันห่างกว่าปกติอีก เฮ้ยแม่งฟันแม่งเป็นวงกลมด้วย ทำไงวะหมุนไปฝั่ง
มันอันนี้คือหมุน
แล้วต้องใส่
แล้วหยอดเหรียญตรงไหนอะ
อันนี้เหรอนี่ไง หมุน
ได้ไหม
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ
กรอบรูปปลาไปขึ้นรถกันดีกว่าทุกคน กลับบ้าน กลับบ้านอะไรกลับที่พัก กลับที่พักกันจ้ะ
ทำภารกิจตามหาแมวตัวเมื่อกี้ที่เดินตามมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพี่เอิญได้ถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่าย
แล้วก็เมื่อกี้จากเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปสุ่มกันมา เดี๋ยวเราจะไปแกะดูที่ห้องนะคะ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อันนี้ที่พักของเรานะคะ ลืมรีวิว เออแต่ว่า mood and tone ก็คือแคมลาสโวแบบ
อ่ะ
ติดแกรม
เด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้จักใช่ไหม แคปลาซิโอ
อุ้ยนี่ไงแมว
น้องอยู่นี่
คืออะไรเอ่ย ไม่รู้แกะหน่อย แอปเปิด นี่คือของที่เราได้ทุกคน
ขอยากันยุง
อันนี้คือเราหยอดเหรียญมาที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ในราคา สิบบาท สิ่งที่เราได้มา คือปลา
จบ vlog วันนี้ นอน